ค่ำคืนนั้นลมเย็นพัดผ่านผิวหน้าราวกับสายน้ำกำลังหายใจอยู่ใต้ดิน ผมชื่อคิรินชายหนุ่มที่เติบโตในเมืองหลวง ไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณ ไม่เคยสนใจความเชื่อเก่าแก่ของบ้านเกิด และยิ่งไม่เชื่อในตำนานพญานาคที่ผู้ใหญ่ชอบเล่าให้ฟังแต่ค่ำคืนนี้ทุกอย่างมันแปลกเกินกว่าที่สมองจะอธิบายได้เงาของแม่น้ำโขงสะท้อนดวงดาวที่ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวเองกลิ่นดินเปียกบอกวนในอากาศและที่สำคัญที่สุด ผมได้ยินเสียงบางอย่างเสียง ที่ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ และไม่ใช่เสียงที่ควรดังในโลกมนุษย์เสียง นั้นดังขึ้นในหัวราวกับกระซิบเบาๆว่า คีรินกลับมาถึงเวลาแล้ว ผมสะดุ้งเฮือกแต่ลมหายใจกลับหนักขึ้น เรื่อยๆ หลังแม่จากไปได้3 วัน ผมถูกบังคับให้กลับมาบ้านเกิด จังหวัดนครพนมบ้านที่ผมหลีกเลี่ยงมานาน เพราะไม่อยากข้องเกี่ยวกับพิธีกรรม หรือเรื่องลี้ลับของครอบครัวผมขึ้นรถสองแถวเข้าไปในหมู่บ้านเส้นทางเงียบผิดปกติสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงท่วมหัวมีกลิ่นหมอกคลุมนุ่มจนรู้สึกเย็นขึ้นในทันที เมื่อรถจอดที่ปากซอยบ้านยายแก่วัย 80 ที่ผมรู้จักตั้งแต่เด็กยืนรออยู่เธอมองผมด้วยสายตาประหลาดราวกับกำลังมองทะลุผ่านตัวผมไปยังบางสิ่งด้านหลัง คิริน กลับมาแล้วสินะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ผมตอบสั้นๆ แต่ความรู้สึกแปลกๆ ยังไม่หายไปยายเหมือนอยากถามว่า เขาตามหลานมาด้วยหรือเปล่า บ้านไม้เก่าของครอบครัวยังคงยืนอยู่เหมือนเดิม แต่บรรยากาศมันหนักอึ้งราวทาบทับปนอกผมเปิดประตูเข้าไปกลิ่น สมุนไพรไทย ลอยคละคลุ้งโต๊ะหมู่บูชาถูกตั้งไว้กลางบ้านมีรูปพ่อแม่วางอยู่แต่ตรงกลางรูปใหม่ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนรูปพญานาคสีทองอร่ามใต้กรอบรูปมีข้อความเขียนด้วยหมึกแดงว่า เลือดของผู้ถูกเลือกจะเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันคำเหล่านั้นทำให้ผมขนลุกซู่เหมือนมีลมหายใจเย็นว่าพ่นอยู่ตรงต้นคอ ยายจุดธูปช้าๆก่อนพูดเสียงแผ่ว คิริน หลานจำได้ไหมว่าแม่เจ้ามีสายเลือดของตระกูลผู้ถือครองพันธสัญญานาคา ผมส่ายหัวทันทีไม่อยากรับรู้อะไรยายถอนหายใจยาว ก่อนตายแม่เจ้าฝันเห็นพญานาคทุกคืนเขามาเตือนเขามาเรียก เขาบอกว่าผู้สืบสายเลือดคนต่อไปกำลังจะถูกปลุก ทันใดนั้นหัวของผมปวดจี๊ดราวกับโดนบีบแน่นและเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง กลับมาคิริน คืนนั้นผมนอนไม่หลับลมพัดแรงจนเหมือนมีคนเดินวนรอบบ้านกระทั่งตี 2ผมหลับไปโดยไม่รู้ตัวและฝันนั้น เริ่มขึ้น ผมยืนอยู่กลางแม่น้ำน้ำสูงถึงเอวแต่กลับไม่รู้สึกหนาว แม่น้ำโขงในฝันส่องแสงสีฟ้าเรืองๆเหมือนมีบางสิ่งอยู่ใต้น้ำกำลังเข้าใกล้ผมช้าๆผมหันไปด้านหลังเงาดำขนาดมหึมาเคลื่อนตัวอยู่ใต้น้ำมันใหญ่ จนทำให้แม่น้ำสั่นสะเทือนดวงตาสีทองคู่หนึ่งค่อยๆลืมขึ้นใต้ผิวน้ำและมองตรงมาที่ผมเสียงทุ้มก้องกังวานดังขึ้นในหัว ถึงเวลาผู้สืบสายเลือด ผมสะดุ้งตื่นหอบหนักเหงื่อเต็มตัวทั้งที่ห้องเย็นเฉียบแต่ในมุมห้อง มีเสียงลมหายใจต่ำๆเหมือนลมหายใจของสัตว์ใหญ่ ผมไม่กล้าขยับโทรศัพท์ส่องไฟไปทั่วห้องแต่ไม่เห็นใครทว่าที่พื้นกลับมีรอยน้ำยาวเป็นทางเหมือนมีร่างเลื้อยออกไปจากห้อง ผมรีบวิ่งออกไปหน้าบ้านอากาศหนาวจนไอออกปากแม่น้ำโขงไกลๆเงียบสนิทแต่จู่ๆผิวน้ำก็สั่นเป็นวงเหมือนมีบางสิ่งโผล่ขึ้นมาแอบมองผมยืนมองนิ่งและสิ่งนั้นก็มองกลับน้ำแตกกระจายสูงราว3 เมตรเงาดำยักย้ายพุ่งขึ้นเหนือผิวน้ำร่างยาวใหญ่ เกล็ดสีเขียวดำสะท้อนแสงดาวตาสีทองคู่นั้นจับจ้องผมไม่กระพริบราวกับรู้จักผมมานานมันค่อยๆก้มศีรษะลงช้าๆราวกับทำความเคารพเสียงหนักลึกดังก้องในหัวอีกครั้งเจ้าคือผู้ถูกเลือกเจ้าคือทายาทของเรา ผมถอยหลังจนเกือบล้มแต่ก่อนหมดสติผมได้ยินเสียงสุดท้ายชีวิตเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตั้งแต่ค่ำคืนนี้ ร่างผมทรุดลงที่หน้าบ้านเสียงน้ำกลับเงียบลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมรู้ดีว่าจากค่ำคืนนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากผมล้มหมดสติอยู่หน้าบ้านความรู้สึกแรกที่กลับมาคือความเย็นของพื้นไม้ และเสียงฝนตกเบาๆผมลืมตาขึ้นช้าๆทุกอย่างยังเบลอคล้ายความฝันแต่กลิ่นดินเปียกและเสียงน้ำไหลจากแม่น้ำโขงย้ำว่าเหตุการณ์เมื่อคืน ไม่ใช่ความฝันผมค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นรู้สึกเหมือนแรงในร่างถูกดูดออกไปครึ่งหนึ่งยายเดินเข้ามาหาอย่างรีบเร่งสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวลคีรินหลานเห็นเขาแล้วใช่ไหม ผมไม่ตอบแต่สายตาคงบอกชัดเจนพอยายถอนหายใจยาวราวกับทุกอย่างเป็นเรื่องที่เธอคาดไว้ตั้งแต่แรกหลานต่อ ต้องรีบทำความเข้าใจให้เร็วที่สุดก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปเขาตามหลานมาแล้ว และนั่นหมายความว่าพันธสัญญาเริ่มขึ้นแล้ว ผมสับสนโกรธและกลัวไปพร้อมกัน ผมไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นผมเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้อยากยุ่งกับพญานาคหรือคำสาปอะไร ยายส่ายหูเบาๆ เลือดที่อยู่ในตัวหลานเลือกไว้ตั้งแต่เกิดต่อให้หลานไม่ต้องการเขาก็จะตามหาอยู่ดีเพราะสายเลือดนี้คือกุญแจที่เชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันผมนิ่งไปชั่วครู่คำพูดนั้นทำให้หัวใจผมหนักเหมือนถูกหิน ทับแต่สิ่งที่หนักกว่าคือภาพเมื่อคืนดวงตาสีทองคู่นั้นเสียงในหัว ร่างยักษ์ที่โผล่จากน้ำทุกอย่างมันจริงเกินกว่าจะปฏิเสธได้ หลังจากนั้นยายเดินไปในห้องเก็บของเก่าเธอถือกล่องไม้เล็กๆออกมากล่องนั้นเก่ามากจนผิวไม่แตกเป็นเส้นเธอเปิดฝากล่องช้าๆข้างในมีผ้าผืนหนึ่งห่อวัตถุยาวๆอยู่เมื่อยายคลี่ผ้าออกผมถึงกับตัวแข็งทื่อวัตถุนั้นเป็นแท่งหินสีดำสนิทมีลวดลายคล้ายเกล็ดงูบิด เป็นเส้นรอบแท่งอย่างละเอียดมันดูเหมือนเครื่องรางแต่มีแรงกดดันบางอย่างแผ่ออกมาเหมือนมันยังมีชีวิตนี่คือของที่แม่เจ้าฝากไว้ก่อนตายเธอบอกว่าวันหนึ่งหลานจะต้องใช้มัน ผมใช้ปลายนิ้วแตะเบาๆทันทีที่สัมผัสแท่งหินสั่นเล็กน้อยและสัมผัสเย็นวิ่งจากนิ้วขอ อึ้นมาถึงหัวใจราวกับมีคนเอื้อมมือมาจับจากข้างใน มันคืออะไรครับ ผมถามเสียงเบายายตอบช้าๆแต่ชัดทุกคำ มันคือ แกนวิญญาณนาคา ผู้ถือมันจะถูกมองเห็นเป็นทายาทโดยสมบูรณ์ คำว่า ทายาททำให้ผมขยับตัวหนีโดยอัตโนมัติ ไม่ ผมไม่อยากเป็นทายาทอะไรทั้งนั้น ยายมองผมด้วยสายตาสงสาร คิริน ไม่ใช่หลานเป็นคนเลือกแต่คือพญานาคเป็นผู้เลือก และเมื่อคืนเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาต้องการหลาน ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้องหัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินชัดในอกผมอยากปฏิเสธอยากหนีแต่ลึกๆผมรู้ดีว่ามันสายเกินไปแล้ว คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังเหมือนแผ่นฟ้ากำลังแยกออกเป็นสองส่วนผมนอนไม่หลับอีกครั้งแม้จะเหนื่อยจนร่างกายแทบขยับไม่ได้ในความมืดผมนอนมองเพดานอยู่นานจู่ๆก็มีเสียงน้ำกระเพื่อมดังมาจากด้านนอกมันไม่ใช่เสียงฝนที่กระทบพื้นแต่มันเป็นเสียง น้ำถูกดันขึ้นจากด้านล่างผมนั่งตัวตรงทันทีทุกเส้นขนลุกขึ้น พร้อมกันผมหยิบไฟฉายแล้วก้าวออกจากบ้านอย่างระวังแม้จะรู้ว่า ควรอยู่เฉยๆก็ตามแต่เหมือนแรงบางอย่างบังคับให้ผมเดินไปยังแม่น้ำเมื่อเบือนหน้ามองแม่น้ำโขงท่ามกลางความมืดผมเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำค่อยๆว่ายเข้ามาใกล้ฝั่งอย่างชัดเจนน้ำสั่นสะเทือนเป็นระลอกเสียงลมหายใจต่ำลึกดังก้องราวกับภูเขาเคลื่อนตัวผมยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงให้ขยับไม่ได้สติทุกอย่างเหมือนถูกดึงหายออกไปทีละน้อยจากนั้นตาสีทองคู่เดิมก็โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำช้าๆแต่นิ่งดวงตานั้นจับจ้องผมเหมือนกำลังอ่านความคิดในหัว เสียงที่ดังขึ้นคราวนี้หนักและชัดจนเหมือนดังอยู่ข้างหู เจ้ารับสัญญาณของเราแล้วหนีไม่ได้อีกต่อไป ผมหายใจไม่ออกไม่มีคำไหนจะพูดได้ร่างของพญานาคปรากฏขึ้นเหนือผิวน้ำมากขึ้นเกล็ดสีเขียวดำเปียกน้ำสะท้อนแสงฟ้าแลบอย่างน่าสะพรึงเธอใช่เธอเพราะเสียงนั้นมีความนุ่มลึกแบบหญิงสาวพูดต่อ สายเลือดในตัวเจ้าคือกุญแจที่เปิดประตูระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาลถึงเวลาที่เจ้าต้องเลือกจะยืนอยู่ข้างเราหรือยืนเป็นศัตรูของเรา ผมสั่นทั้งตัวผมไม่ต้องการสิ่งนี้ ผมไม่อยากยุ่งกับโลกของคุณ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นต่ำลึกราวกับเสียงสะท้อนจากถ้ำใต้ดิน เจ้าถูกเลือกตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีโชคชะตาได้แม้แต่เจ้าน้ำกระเพื่อมแรงจนกระเด็นขึ้นมาถึงเท้าผมก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวแต่พญานาคยังคงมองไม่กระพริบดวงตาสีทองนั้น เต็มไปด้วยแรงกดดันจนรู้สึกได้ถึงน้ำหนักในหัวใจ เจ้าอยากรู้ไหมทำไมแม่เจ้าถึงตายก่อนเวลา คำถามนั้น ทำเอาผมชะงักหัวใจเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะพญานาคเอียงศีรษะเล็กน้อย เพราะเธอปกป้องเจ้า คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางอก เธอซ่อนสายเลือดของเจ้าไว้ซ่อนพลังของเจ้าไว้จากสายตาของพวกที่ต้องการมัน แต่เธอปกป้องเจ้าได้ไม่นาน ผมกัดฟันแน่นความจริงบางอย่างกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย คุณกำลังพูดว่า แม่ผมไม่ได้ตายธรรมดา พญานาคเงียบไปครู่หนึ่งน้ำสงบนิ่งจนผิดปกติก่อนเธอจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ทรงพลัง มีบางอย่างต้องการเลือดของเจ้าและแม่ของเจ้าก็ยอมตายแทน ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้าจิตใจว่างเปล่าหัวใจหนักจนแทบหายใจไม่ไหวความโกรธความสับสนความเสียใจถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรงผมกำมือแน่นจนเจ็บ ใครใครต้องการเลือดของผม พญานาคค่อยๆเงยศีรษะขึ้นเลื้อยวนเป็นวงใหญ่เหมือนเตรียมประกาศบางอย่างที่สำคัญยิ่งมีผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์นานแล้วเขาคือผู้ล่าสหาทายาทนาคาเพื่อใช้เลือดเปลี่ยนชะตาของโลก ผมยืนตัวแข็งราวกับถูกตรึงด้วยความกลัว เขากำลังมาหาเจ้าแล้ว พญานาคกล่าวช้าๆชัดทุกคำในวินาทีนั้นฟ้าแลบเป็นเส้นยาวสว่างทั่วท้องฟ้าฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆและเสียงบางอย่างดังมาจากป่าแถบใกล้ๆเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงสัตว์ไม่ใช่เสียงคนแต่มันคือเสียงเดินเสียงฝีเท้าใหญ่หนักและเข้าใกล้ทุกวินาที พญานาคมองไปยังป่าก่อนหันกลับมาหาผมเป็นครั้งสุดท้าย เตรียมใจไว้ให้ดีคิรินทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อลมเย็นแผ่วเบาพัดผ่านผิวผมในคืนนั้น ผมยังยืนอยู่นิ่งๆอยู่หน้าบ้าน หลังเล็กๆของแม่ หลังจากเหตุการณ์ที่ริมหนองน้ำทุกอย่างในใจผมยังคงสั่นแผ่วเหมือนเสียงกระซิบที่ยังตามหลอกหลอนอยู่ในความคิดภาพงูขนาดมหึมาที่โผล่ขึ้นมาจากผืนน้ำยังคงติดอยู่ในสายตาและสิ่งที่ผมไม่อาจลืมได้คือความรู้สึกที่มันสื่อสารเข้ามาโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดความรู้สึกที่ทำให้หัวใจหนักอึ้งจนหายใจไม่สะดวก แม่เดินออกมาจากประตูเห็นผมยืนจ้องไปในความมืดเงียบงัน ทำไมลูกยังไม่เข้านอน ผมไม่รู้ว่าจะตอบยังไงจึงเพียงแค่ยิ้มจางๆแล้วบอกว่าแค่รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยแม่ไม่ต้องห่วง แต่แม่จ้องหน้าผมนานๆจนผมรู้สึกเหมือนแม่กำลังอ่านใจผมอยู่ ลูกเห็นใช่ไหม คำถามนั้นทำให้ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ แม่หมายถึงอะไร แม่ไม่ได้ตอบตรงๆเพียงแต่ถอนหายใจยาวราวกับสิ่งที่แม่กลัวที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น แม่เตือนแล้วว่าอย่าไปที่หนองน้ำตอนกลางคืน ผมหลบสายตาเพราะรู้ดีว่าแม่รู้ แม่รู้ตั้งแต่แรกว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แม่แค่ไม่เคยบอกผมเท่านั้น คืนนั้นผมนอนไม่หลับมันเหมือนมีเสียงแผ่วๆอยู่ใต้พื้นบ้านเสียงคล้ายสายลมพัดผ่านลำไม้ไผ่ แต่แผ่วเกินกว่าจะเป็นลมธรรมดา และมันดังสม่ำเสมอเหมือนเสียงอะไรกำลังสื่อสารบางอย่างผมข่มตาลงแต่ภาพเกล็ดสีเขียวทองที่สะท้อนใต้แสงจันทร์ยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดไม่ว่าจะพยายามลืมก็ไม่อาจลืมได้เลย รุ่งเช้าผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการหนักศีรษะราวกับอดนอนมาหลายคืนแม่เตรียมข้าวต้มไว้ให้แต่ก่อนที่ผมจะลงมือกินเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างแรงผิดปกติ ผู้นำหมู่บ้านยืนอยู่หน้าบ้านสีหน้ากังวลจนเห็นได้ชัด เมื่อคืนมีคนหายไปที่หนองน้ำน่าพอมีใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม หัวใจผมหล่นวูบ หายไปใครครับ ผู้นำหมู่บ้านถอนหายใจหนัก ไอ้ก้องมันไปหาปลาเมื่อคืนแต่เช้าถึงไม่กลับ ผมกลืนน้ำลายแม้ปากจะไม่เอ่ยคำ แต่ในใจผมกลับดังขึ้นเหมือนเสียงตะโกน มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ผมรู้ดีว่าเมื่อคืนมีบางอย่างตื่นขึ้นมา แม่วางมือเบาๆบนไหล่ผมราวกับกำลังบอกให้ผมอยู่เฉยๆ แต่สายตาผู้นำหมู่บ้านจับจ้องมาที่ผมอย่างสงสัย เมื่อคืนมีใครไปที่หนองน้ำไหม คำถามนั้นเหมือนมีดกรีดลงบนความลับที่ผมกำลังปิดบัง ผมหายใจติดขัดไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ผมแค่เดินเล่นแถวนั้นนะครับแต่ไม่ได้เจออะไร ผู้นำหมู่บ้านมองผมด้วยแววตาที่อ่านยากก่อนจะพยักหน้าแล้วเดินจากไป หลังจากเขาเดินพ้นบ้านแม่หันมามองทันที ลูกไม่ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังใช่ไหม ผมนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบ ผมไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องที่ควรพูดแม่ช่วยอธิบายผมทีเถอะผมต้องรู้อะไรบ้าง แม่หลบสายตานั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นแม่กลัวจริงๆ ยังไม่ถึงเวลาแต่ถ้าเขาเรียกลูกแม่ก็ห้ามอะไรไม่ได้ คำว่า เขาทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง แม่กำลังพูดถึงนาคาสิ่งที่ผมเห็นเมื่อคืน ตลอดทั้งวันบรรยากาศในหมู่บ้านเงียบผิดปกติทุกคนเหมือนหวาดระแวงบางคนซุบซิบว่าเห็นฟองน้ำแตกตัวกลางผืนน้ำบางคนบอกว่ายินเสียงเหมือนอะไรใหญ่โตเคลื่อนตัวใต้พื้นดิน และบางคนก็ว่าพบรอยเลื้อยขนาดใหญ่บนดินริมหนองน้ำใหญ่จนไม่มีงูธรรมดาตัวไหน จะมีรอยแบบนั้นได้ ผมเดินไปที่หนองน้ำตอนเย็นแค่อยากเช็คว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆ หรือไม่แต่ระหว่างที่ยืนอยู่ริมตลิ่งสายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้งและเสียงนั้นกลับมา เสียงคล้ายการกระซิบที่ไม่ได้ออกมาจากคน เสียงที่ดังอยู่ในหัว เสียงที่เหมือนกำลังเรียกชื่อผมเบาๆ อาทร ผมสะดุ้งเฮือกทันทีหันซ้ายหันขวาไม่มีใครแต่เสียงนั้นยังดังขึ้นเรื่อยๆ อาทรเจ้าต้องมา หัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูแต่เท้ากลับขยับไม่ได้ราวกับมีบางอย่างตรึงตัวผมไว้กับพื้นพอนิ่งฟังดีๆผมรู้ว่าเสียงนั้น ดังมาจากใต้ผืนน้ำ ไม่ใช่เสียงจริงแต่เป็นเสียงในใจที่ใครบางคนส่งมาโดยตรง ผมหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องการอะไรจากผม เสียงนั้นตอบกลับทันทีราวกับรอคำถามอยู่แล้ว เจ้ามีสิ่งของของเราส่งคืนมา ทันใดนั้นภาพเมื่อคืนก็แล่นเข้าหัว สร้อยหยกที่ผมเก็บมา ผมล้วงไปในกระเป๋ากางเกงและมันยังอยู่ สร้อยนั้นอุ่นขึ้นในมือผมราวกับมันมีชีวิต มันเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจดวงเล็กๆเต้นอยู่ในนั้น ผมรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแม้จะอยากโยนทิ้งไปให้พ้นแต่บางอย่างในใจกลับบอกผมว่า ผมต้องเก็บมันไว้ต้องรักษามัน และมันคือกุญแจของทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันพื้นดินใต้เท้าผมสั่นไหวเบาๆเหมือนบางอย่างขนาดใหญ่เคลื่อนตัวอยู่ใต้ดิน ใต้ผิวน้ำ ใต้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ความรู้สึกนั้นไม่ได้คุกคาม แต่มันเหมือนคำเตือน ผมหันหลังจะกลับบ้านแต่ก่อนจะเดินออกจากริมหนองน้ำผมได้ยินเสียงเด็กเล็กสองคนคุยกัน เขาว่านาคาตื่นแล้วนะ ตื่นแล้วแปลว่าอะไรเหรอ แปลว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ผมยืนฟังจนเด็กทั้งสองวิ่งจากไปหัวใจหนักอึ้งขึ้นกว่าเดิม หากเด็กเล็กยังรู้ แปลว่าหมู่บ้านนี้รู้เรื่องนาคมากกว่าที่ผมเคยรู้มาตลอดชีวิต คืนนั้นผมนั่งอยู่บนเตียงมือกำสร้อยหยกแน่นความอบอุ่น จากมันแผ่เข้าไปในฝ่ามือเหมือนมันกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างผมหลับตาแล้วจู่ๆก็เห็นภาพวิบวับแวบผ่าน เป็นภาพลำตัวขนาดมหึมาของนาคาที่เคลื่อนตัวผ่านทั้งมืดลึก น้ำในถ้ำนั้นส่องแสงเรืองรองเหมือนทอง แล้วผมก็เห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งกำลังจมน้ำ และเสียงของนาคาดังขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าต้องเลือกช่วยเขาหรือหันหลังหนี ผมสะดุ้งตื่นหายใจแรงราวกับเพิ่งหนีตายมาทั้งที่แค่หลับตาเพียงไม่กี่วินาที ภาพนั้นชัดจนผมแน่ใจว่ามันไม่ใช่จินตนาการ มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง และผู้ชายคนนั้นคือไอ้ก้องคนที่หายตัวไป ผมลุกขึ้นทันทีไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว ถ้านาคาเลือกให้ผมเห็นภาพนั้น แปลว่าเขาต้องการให้ผมไป ผมคว้ากระเป๋าคาดอกเก็บไฟฉายแล้ว เดินออกจากบ้านกลางดึกอีกครั้งแม้แม่จะห้ามแม้ทุกอย่างจะดูอันตรายแต่เสียงเรียกในหัวมันดังขึ้น เรื่อยๆจนผมปิดกั้นไม่ได้ ผมเดินไปถึงหนองน้ำเสียงแมลงกลางคืนเงียบลงจนผิดปกติลมก็หยุดพัดทุกอย่างนิ่งสนิท เหมือนเวลาหยุดเดินผมยืนริมตลิ่งสร้อยหยกในมือส่องแสงสีเขียวอ่อนๆออกมาเอง โดยไม่ต้องมีแสงไฟใดๆ แสงนั้นส่องลงไปในผืนน้ำ และน้ำทั้งผืนเริ่มสั่นไหวเบาๆ เสียงในหัวดังขึ้น ลงมา เจ้าต้องมา ผมหยุดหายใจ ถ้าผมลงไปผมจะกลับขึ้นมาได้ไหม ความเงียบกินเวลานานจนผมเกือบคิดว่าเขาจะไม่ตอบ แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นช้าๆ ขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นอยู่กับเจ้า หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่เท้าผมก้าวไปข้างหน้าเองราวกับถูกบังคับ ผมรู้ ว่าทันทีที่ผมลงไปในน้ำคืนนี้ ชีวิตผมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะดีหรือร้าย และทันทีที่ปลายเท้าสัมผัสผิวน้ำ เสียงคำรามลึกต่ำเบาๆดังขึ้นใต้ผืนน้ำ เหมือนสัตว์ที่หลับไหลมานาน ตื่นขึ้นแล้ว